สวัสดีครับน้องพี่มาจ้างน้องเป็นช่างภาพหน่อยครับไม่ทราบน้องรับงานหรือเปล่า ครับพี่รับครับ งานของพี่ก็คือไปถ่ายภาพนะครับแล้วก็ถ่ายตั้งแต่7 โมงเช้าจนถึง4 ทุ่มครับได้พี่ได้เลยครับผม ก็พี่ให้ค่าแรง 2,500 นะครับ ฮะ เท่านี้จริงเหรอพี่ จริงๆก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับที่จะมีคนหรือว่าช่างภาพนะครับที่จะจ้างงานช่างภาพในราคา 2,500 บาทนะครับแล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเช่นกันที่เราจะมีช่างภาพนะครับที่รับงาน ในราคา 2,500 บาท อย่างที่เราเห็นกันในดราม่าเนี่ยมันก็เป็นข้อมูลที่ไม่ใช่ข้อมูลทั้งหมดที่เราจะทราบได้นะครับเพียงแต่ว่าข้อมูลทั้งหมดที่ให้มาเนี่ยตัวเลขสำหรับการรับงานเนี่ยมันอาจจะแลดูแบบ น่าตื่นเต้นแล้วก็น่าที่จะเป็นดราม่าเหลือเกินนะครับแล้วก็หลายๆคนก็อาจจะพูดว่า เฮ้ยมันของแบบนี้มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกซึ่งเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันก็ถามว่าจะเป็นไปได้ไหมหรือว่าจะเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราคงฟันธงอะไรกับดราม่าเหล่านี้ ไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเหตุผลของแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันแล้วก็จริงๆมันยังมีเหตุผลอีกหลายอย่างนะครับที่จะทำให้ คนคนหนึ่งเนี่ย มีความจำเป็นที่จะต้องจ้างช่างภาพในราคา ที่เราอาจจะไม่เข้าใจเราอาจจะไม่ถูกใจเราอาจจะไม่พอใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับรวมไปถึงมันก็อาจจะมีคนหรือว่าอาจจะมีช่างภาพนะครับที่มีความจำเป็นที่จะต้อง รับงานในราคาที่เห็นในข่าวคือในราคา 2,500 บาทซึ่งถามว่าในตลาดแรงงาน แล้วก็ในตลาดฟรีแลนซ์ที่ช่างภาพเขาทำงานกันอยู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าราคา 2,500 บาทแถมมี คอมเมนต์เป็นข้อมูลมาว่าทำงานแบบอย่างยาวนานมากๆประมาณ17ชั่วโมงถึงจะได้เนี่ยซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ต้องบอกว่าดูเดือดมากๆกับการที่ ทำงานยาวนานขนาดนี้แล้วได้ค่าแรงเท่านี้ อธิบายกันสั้นๆจริงๆไม่ได้อธิบายในมุมของผมหรือว่าไม่ได้อธิบายในมุมของใครนะครับเพียงแต่ว่าการที่ช่างภาพคนหนึ่งเนี่ย เขาต้องมีต้นทุนในการทำงานเขาต้องมีต้นทุนในการ หาเลี้ยงชีวิตเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมันก็มีต้นทุนที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็ต้นทุนในการที่เรากว่าเราจะมาประกอบอาชีพเป็นช่างภาพได้เนี่ยก็ต้อง ผ่านทั้งการฝึกฝนการเรียนรู้นะครับหลายๆคนก็อาจจะได้ไปเรียนในมหาวิทยาลัยหลายๆคนก็อาจจะเรียนรู้ด้วยตัวเองซึ่งก็ต้องบอกว่าใช้เวลานานหลายปีเป็นอย่างแรกนะครับเราต้องเสียสละทุ่มเทแรงกายแรงใจศึกษาหาความรู้รวมถึงลองผิดลองถูกกว่าจะมีฝีมือกว่าจะมีความสามารถในการที่รวมถึงกว่าจะมีความมั่นใจในการที่เราจะรับงานเป็นช่างภาพได้ ส่วนที่2ที่ตามมาคือเรื่องของอุปกรณ์ในการที่เราจะใช้รับงาน ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะใช้รับงานในฐานะช่างภาพนะครับ ผมคิดว่าอุปกรณ์เนี่ย ถูกที่สุดการลงทุนที่ถูกที่สุดต่ำที่สุด แล้วเราจะสามารถเรียกตัวเองว่าเป็นช่างภาพได้เนี่ยก็ต้องหมดค่าอุปกรณ์อย่างน้อยๆก็ต้องมีครึ่งแสนขึ้นไปนะครับ กับการที่เราจะทำงานในลักษณะนี้ ซึ่งถามว่าเราลงทุนกับค่าอุปกรณ์ไปอย่างน้อยที่สุดครึ่งแสนกับระยะเวลาอีกสมมุติถ้าเกิดเราฝึก การถ่ายภาพมาอีกสักปี 2 ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับจนกว่าเราจะมีความมั่นใจมีความสามารถในการที่จะรับงานถ่ายภาพได้เนี่ย เรทราคา 2,500 บาทเนี่ย มันถูกไปไหม ก็ต้องบอกว่ามันก็แล้วแต่คนเขาจะเรียกแล้วแต่คนเขาจะพอใจในการที่เขาจะ เลือกรับงานราคานั้นๆเพียงแต่ว่าสำหรับตัวเราในฐานะคนที่ดูข่าวหรือว่าตัวเราในฐานะที่ช่างภาพที่มีประสบการณ์ตัวผมเองเนี่ยในฐานะที่เป็นช่างภาพที่มีประสบการณ์เนี่ยก็ต้องบอกว่า เรทราคาประมาณนี้ 2,500 บาทเนี่ย ถ้าเกิดพูดกันแบบฟังดูเหมือนหยิ่งนะครับสมมุติถ้าเกิดมาจ้างผมให้ไปถ่ายภาพ 2,500 บาทเนี่ยอย่างแรกก่อนถ้าเกิดว่าเป็นคนไม่รู้จักกันเนี่ยผมก็คงต้องขออนุญาตปฏิเสธอย่างนุ่มนวลนะครับแล้วก็อาจจะอธิบายเหตุผลประกอบไปเล็กๆน้อยๆครับว่ามันไม่คุ้มค่า ในการทำงานมันไม่คุ้มค่าเสียเวลามันไม่คุ้มค่าเดินทางน้ำมันก็แพงขึ้นทุกวันนะครับค่าอาหารค่าครองชีพอะไรต่างๆนี่ว่ามันก็แพงขึ้นทุกวันนี่ยังไม่นับรวมว่าช่างภาพเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีซอฟต์แวร์ในการใช้งานอีกนะครับซอฟต์แวร์ที่เราใช้งานในส่วนใหญ่เราก็จะเป็นซอฟต์แวร์ที่ไม่ซื้อก็ต้องเช่านะครับเพราะว่า แล้วไม่ว่าจะซื้อหรือจะเช่าก็แล้วแต่เนี่ยมันก็มีราคาค่าตัวของมันแล้วมันก็ไม่ถูกเลยทีเดียวซึ่งถูกที่สุดในการใช้งานซอฟต์แวร์ในการตกแต่งภาพเอาแค่ตกแต่งภาพก่อนแล้วกันนะครับอย่างเช่น เราเช่า Lightroom มาใช้เนี่ยเดือนหนึ่งก็ตกเกือบ400 บาทแล้วหรือว่าถ้าเกิดว่า เป็นช่างภาพเป็นช่างวิดีโออะไรเงี้ยถ้าเกิดจะต้องตัดต่อวิดีโอด้วยเนี่ยมันก็มีค่าซอฟต์แวร์ในการตัดต่อวิดีโอซึ่งค่าซอฟต์แวร์ในการตัดต่อวิดีโอเนี่ยแต่ละตัวแต่ละตัวก็มีราคาที่แตกต่างกันไปนะครับมีตั้งแต่หลักไม่กี่พันนะครับไปจนถึงหลักหมื่นหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาพหรือว่าวิดีโอเนี่ยทั้งภาพนิ่งหรือวิดีโอนะครับมันก็ยังมีค่าใช้จ่ายในส่วนเสริมลงไปอีกอย่างเช่นอาจจะต้องซื้อฟิลเตอร์มาใช้อาจจะต้องซื้อ plug-in มาใช้หรือแม้แต่จะต้องซื้อเพลงมาประกอบในวิดีโอต้องเช่าต้อง subscription วิดีโอ ไม่ใช่สิ subscription เพลงนะครับมาใช้ในวิดีโอต่างๆหรือว่าแม้แต่ซื้อเพลงมาใช้เนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเป็น ค่าบริการแฝงที่อยู่ใน ในการทำงานไม่ว่าจะเป็นช่างภาพในรูปแบบไหนนะครับมันต้องใช้สิ่งเหล่านี้มันน้อยคนมากนะครับจริงๆมันก็มีคนที่เขาเรียกว่าอะไรทำมือคำว่าทำมือหมายความว่ามานั่งแต่งภาพทีละรูปแต่งสีทีละรูปด้วยมือล้วนๆโดยที่ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกไม่ได้ใช้ปลั๊กอินเสริมไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์เสริมเพื่อให้ภาพเนี่ยมันมีคุณภาพที่ดีขึ้นถามว่ามันมีไหมมันก็มีครับแต่ว่าการทำแบบนั้นน่ะมันก็จะกินเวลามากแล้วถ้าเกิดว่าเรามีงานที่จะต้องทำเยอะๆมีรูปถ่ายที่จะต้องทำในปริมาณมากๆเนี่ยการที่มานั่งทำมือทุกภาพสมมุติถ้าเกิดมีสักพันภาพเนี่ย ไม่อยากจะคิดเลยครับว่าจะต้องใช้เวลากี่วันในการทำนะครับโดยที่ไม่ได้ มีเครื่องไม้เครื่องมืออำนวยความสะดวกในการทำงานค่าคอมพิวเตอร์ที่เราจะต้องใช้ค่าน้ำค่าไฟที่เราจะต้องจ่าย จิปาถะเลยทีเดียว สิ่งหนึ่งที่เราอาจจะสนใจคือตลาดของ เรียกว่าตลาดของฟรีแลนซ์ตอนนี้นะครับที่ฟรีแลนซ์ตอนนี้คนที่ทำงานเป็นช่างภาพแบบฟรีแลนซ์ก็ต้องบอกว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีจำนวนหรืออาจจะมีปริมาณที่ค่อนข้างมากพอสมควรเพราะว่าอาชีพช่างภาพเนี่ย มันเป็นอาชีพที่ เข้าง่ายแต่ก็ออกง่ายเหมือนกันคำว่าเข้าง่ายก็ออกง่ายเหมือนกันหมายความว่า เราแค่มีตังค์เราแค่ซื้อกล้องแล้วเรามีความมั่นใจในการที่เราจะถ่ายภาพเนี่ยเราก็สามารถที่จะยึดอาชีพช่างภาพได้แล้ว ผลลัพธ์หรือว่าภาพถ่ายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของช่างภาพคนนั้นๆไม่ว่าเราอาจจะฝึกฝนมาแค่3เดือนแต่ว่าเรามีความมั่นใจ ในความสามารถของเราเนี่ย เราก็สามารถที่จะรับงานเป็นช่างภาพได้และเราก็สามารถเรียกตัวเราเองว่าเป็นช่างภาพได้แต่ว่าความสามารถ ไม่ใช่สิแต่ว่าความแตกต่างกันของช่างภาพทั่วไปกับช่างภาพมืออาชีพเนี่ย สิ่งที่มันเป็นเส้นบางๆคั่นอยู่ระหว่างช่างภาพมืออาชีพกับช่างภาพทั่วๆไปเนี่ย มันคือเรื่องของความรับผิดชอบครับ ความรับผิดชอบเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นช่างภาพมืออาชีพ เพราะว่าความเป็นมืออาชีพเนี่ยมันหมายถึง การที่เราเนี่ยในฐานะผู้รับจ้างนะครับในฐานะช่างภาพในฐานะผู้ให้บริการด้านงานภาพถ่ายเนี่ย จำเป็นที่จะต้องรับผิดชอบต่อ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่มันจะเกิดขึ้นกับงานของเรานะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในกองถ่ายไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในระหว่างการถ่ายทำกล้องเสียไฟดับเมมแตกเมมพัง หรือแม้แต่รถช่างภาพพังหรือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่เนี่ยอย่างแรกเลยคนที่เป็นช่างภาพฟรีแลนซ์ที่บอกว่าตัวเองเป็นมืออาชีพเนี่ยเขาจะต้องมีความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์ที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องรวมไปถึง ความแตกต่างกันระหว่างช่างภาพมือสมัครเล่นกับช่างภาพมืออาชีพเนี่ย โอเคครับช่างภาพมือสมัครเล่นหลายๆคนถ่ายภาพเก่งมากผมยอมรับเลยและผมก็ไม่ปฏิเสธผมเชื่อว่าช่างภาพมือสมัครเล่นหลายๆคนนะครับมีความสามารถแล้วก็มีความเก่งกาจมีมุมมองมีการแต่งภาพมีเทคนิคการถ่ายรูปที่บางครั้งนะครับอาจจะเก่งกว่าช่างภาพที่เป็นมืออาชีพจริงๆเสียอีกแต่ว่าความแตกต่างกันระหว่างความเป็นมืออาชีพกับ ความเป็นมือสมัครเล่นมันอยู่ที่ตรงนี้แหละครับคนที่เป็นมืออาชีพเนี่ยมันหมายความว่าเขาเนี่ยถ่ายภาพเป็นอาชีพการถ่ายภาพเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาทำมันเพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูตัวเขาเองเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูทีมงานซึ่งอันเนี้ยมันเป็นความแตกต่างการที่เขาจะเรียกตัวเขาเองได้ว่าเป็นมืออาชีพมันหมายความว่าเขาจะต้องมีความรับผิดชอบในการดูแลทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในบริบทรอบตัวของเขามันแตกต่างกับช่างภาพมือสมัครเล่นครับที่เขาเพียงแค่เข้ามาถ่ายภาพสนุกๆมีคนจ้างก็จ้าง รับเงินแล้วก็ทำงานให้มันเสร็จลุล่วงไป ส่วนเรื่องของผลลัพธ์หรือว่าเรื่องของ ความรับผิดชอบต่อหน้างานก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องปัจเจกที่แต่ละคนเนี่ยก็จะมีเรื่องของความสามารถในการดูแลรับผิดชอบเนี่ยที่แตกต่างกันไม่ได้หมายความว่าช่างภาพที่เป็นมือสมัครเล่นจะไม่มีความรับผิดชอบนะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะสบายใจได้มากกว่ากับการที่เราจะไปจ้างช่างภาพสักคนหนึ่งที่เขามีความเป็นมืออาชีพเขาทำงานมานานแล้วไม่เคยทำให้ใครเสียหายไม่เคยทำให้ลูกค้าผิดหวังกับช่างภาพคนหนึ่งที่เป็นช่างภาพมือสมัครเล่น เพิ่งมาถ่ายภาพได้ไม่นานอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะมีความสามารถสูงอาจจะมีทักษะในเรื่องของมุมมองที่ดีนะครับเราอาจจะเห็นผลงานแล้วเราอาจจะชื่นชอบแล้วเราก็ไปจ้างเขามาให้มาทำงานให้เมื่อเกิด ข้อผิดพลาดเกิดขึ้นหรือว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่ในลักษณะการทำงานเนี่ยถ้าเกิดมันเกิดขึ้นเนี่ยความสามารถในการรับผิดชอบต่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยของคนสองคนนี้อาจจะมีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับปัจจัยของช่างภาพแต่ละคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างภาพมือสมัครเล่นหรือช่างภาพมืออาชีพเนี่ย แต่ละคนก็จะมีปัจจัยในเรื่องของการดูแลความรับผิดชอบเนี่ยที่มันแตกต่างกันแน่นอนแต่ว่าช่างภาพมืออาชีพเนี่ยเขาก็จะมีวิธีเขาจะมีแบบแผนเขาจะมีประสบการณ์ในการรับมือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเหล่านี้ดีอยู่แล้ว เหล่านี้นะครับผมก็อยากที่จะมาพูดคุยแล้วก็อยากที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ฟังว่าจริงๆแล้วความดราม่าที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการจ้างช่างภาพ 2,500 บาทเนี่ย มันอยู่คู่กับวงการช่างภาพฟรีแลนซ์ช่างภาพมืออาชีพช่างภาพสมัครเล่นมันอยู่คู่กับวงการเหล่านี้มานานแล้วนะครับการที่เรามีการ จ้างงานที่ถูกไม่เหมาะสมกับตลาดแรงงานบางคนอาจจะพูดว่าเนี่ยคนที่มารับงานราคาเนี้ยไม่เห็นใจช่างภาพมืออาชีพหรือว่าไม่เห็นใจช่างภาพที่เขารับงานกันอยู่แล้วเลยเนี่ยมาตัดราคากันพูดก็พูดเถอะนะครับถ้าเกิดว่าเราเป็นช่างภาพมืออาชีพจริงๆเนี่ย เรามีความสามารถ เรามีความรับผิดชอบ แล้วก็เราสามารถที่จะการันตีผลงานให้กับลูกค้าได้เนี่ย เราไม่ต้องกลัวหรอกครับว่าเราจะไม่มีลูกค้า ในเมื่อเรามีความสามารถขนาดนี้แล้ว เรามีความรับผิดชอบขนาดนี้แล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีราคาค่าตัวในการทำงานที่ถูกเหมือนกับช่างภาพมือสมัครเล่นทั่วๆไปนะครับ แต่ว่า จงภูมิใจกับความเป็นมืออาชีพของเรา และผมเชื่อเหลือเกินครับว่ามันมีลูกค้าอีกมากเหลือเกิน ที่เขาอยากได้คนที่มีความรับผิดชอบในการทำงาน ที่เขาอยากได้ช่างภาพหรือว่า ทีมงานที่มีความเป็นมืออาชีพในการทำงาน เข้าใจลักษณะการทำงาน มีความรู้ความเข้าใจ แล้วก็สามารถดูแลการปฏิบัติงาน ให้มันออกมาได้อย่างราบรื่น สมบูรณ์ แล้วก็ไม่มีข้อผิดพลาด มันยังมีลูกค้าที่เขาต้องการคน อย่างเนี้ย มันยังมีลูกค้าที่ต้องการทีมงานที่มันมีความเป็นมืออาชีพเนี่ยอีกมากครับ ดังนั้นดราม่ากับการจ้างช่างภาพ 2,500 บาทเนี่ยสำหรับผมนะครับ มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าตกใจ และมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่แล้วตลอดเวลา เพียงแต่ว่าเราจะหยิบมาพูดถึงกันบ้างหรือเปล่า เท่านั้นเอง วิดีโอนี้ก็มาพูดคุยกับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับดราม่าจ้างช่างภาพ 2,500 บาท หรือเรื่องราวประสบการณ์ที่ผมได้เล่าให้กับเพื่อนๆฟัง แบ่งปันเอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ แล้วเรามาแลกเปลี่ยนทัศนะกัน สวัสดีครับ